วันนี้ก็มีเรื่องจากท่านผู้ชมที่สอบถามกันเข้ามา เราก็ควรจะมาดูกันที่เรื่องแรกกันก่อนดีกว่านะครับ ภาพถ่ายไททันโนโบอา งูยักษ์คองโก ภาพนี้เป็นภาพจริงหรือไม่ หลายคนก็คงเคยอ่านเรื่องราวของมันมาแล้ว ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เรื่องนี้มิติที่หกเคยพูดถึงมาแล้วครั้งหนึ่ง น่าจะเป็นไลฟ์บน YouTube หลายปีแล้วครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผู้บรรยายเองเนี่ยมองที่ตัวภาพ แล้วก็บอกว่าภาพนี้มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างแปลกๆนะครับ แล้วก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช่ภาพจริงด้วย โดยตอนนั้นเนี่ยผู้บรรยายก็ไม่ได้ค้นหาเลยว่าเรื่องราวที่มาของภาพนี้มันมาจากไหนกันแน่นะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับก็คือมิติที่หกสมัยนั้นเนี่ยเราเพิ่งเริ่มทำแล้วก็แนวทางปฏิบัติอะไรต่างๆมันก็เลยไม่ชัดเจนครับ การตอบคำถามในไลฟ์มันก็เลยทำให้ท่านผู้ชมที่เคยดูครั้งนั้นเนี่ยค่อนข้างจะคาใจนะครับ แล้วคนที่ไม่เคยดูไลฟ์แต่มาดูย้อนหลังใน YouTube รอบนั้นก็คาใจเหมือนกัน จนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยในกลุ่มมิติที่หกบน Facebook ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับนำภาพนี้มาสอบถามอีกครั้ง ก็คือคุณวีรพักษ์ผู้บรรยายพอเห็นคำถามกับภาพนี้บอกตรงนะครับ รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เห็นภาพนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็ขออนุญาตใช้โอกาสในไลฟ์รอบนี้นะครับ เล่าเรื่องของมันให้ฟัง รวมไปถึงข้อสรุปที่น่าจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นภาพจริงหรือไม่ ให้ลืมคำตอบเก่าๆไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูรอบนี้กันเลยว่าเรื่องเต็มๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เนื้อเรื่องเนี่ยมันมีอยู่สั้นๆว่าเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า มีนายทหารชื่อนาวาเอกเรมี่แวลลีเอิร์ธเขาเป็นชาวเบลเยียมเป็นผู้บัญชาการทัพอากาศในเมืองคามินาประเทศคองโก ช่วงที่เขาปฏิบัติภารกิจอยู่บนเฮลิคอปเตอร์แถวแถวเขตคาทังกาที่ความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนั้น นาวาเอกเรมี่ได้มองเห็นงูขนาดยักษ์ตัวหนึ่งมันกำลังเลื้อยออกมาจากรูเพื่อพยายามจะโจมตีเฮลิคอปเตอร์ของเขา ทางนายทหารท่านเนี้ยอาศัยช่วงเวลาที่เฮลิคอปเตอร์ของเขาบินเข้าไปใกล้มัน ถ่ายภาพของมันเอาไว้ เขาระบุลักษณะของมันเพิ่มเติมว่ามันมีลำตัวสีน้ำตาลอมเขียว หน้าท้องสีขาว ความยาวกว่า สิบห้า เมตร ยาวมากเลยนะครับเนี่ย มันน่าจะยาวกว่างูจงอางบ้านเราสักสองเท่า ซึ่งหัวของมันเนี่ยมีขนาดกว้าง หกสิบ เซนติเมตร ขากรรไกรกว้าง เก้าสิบ เซนติเมตร เรียกได้ว่าใหญ่มากพอที่จะโอบรถบัสทั้งคันได้ ซึ่งท้ายบทความเนี่ยเขาได้ให้ข้อสรุปว่าไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นงูสายพันธุ์ใดกันแน่ เพราะตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เคยมีใครพบงูตัวนี้อีกเลย บางคนเชื่อว่างูที่นายทหารเรมี่คนนี้พบเนี่ยน่าจะเป็นสายพันธุ์ไททันโอโบอา งูที่ใหญ่และยาวที่สุดในโลกที่ใหญ่กว่าพันธุ์อนาคอนดาระดับหลายเท่าตัว ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางผู้บรรยายขอเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับ ไททันโอโบอาเนี่ยมันเป็นงูสายพันธุ์ดึกดำบรรพ์ครับ มีขนาดประมาณในเรื่องเล่านี้แหละครับ เพียงแต่ว่ามันสูญพันธุ์ไปกว่า สิบ ล้านปีแล้ว หมายความว่างูในเรื่องเล่าเนี้ยมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่งูไททันโอโบอาก็ได้นะครับ ซึ่งข้อมูลไททันโอโบอาที่ผู้บรรยายได้มาเนี่ยได้มาจากมหาวิทยาลัยโทรอนโต คณะวิทยาศาสตร์สาขาบรรพชีวินวิทยาครับ ค่อนข้างจะชัวร์ว่าจริงๆแล้วมันสูญพันธุ์ไปแล้ว แล้วเจ้างูตัวนี้มันมาได้ยังไงอะต้องบอกแบบนี้นะครับ ก็คือเรื่องนี้ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรกับพวกเราเลย ถ้าหากว่าไม่มีเว็บไซต์แนวบันเทิงนำเรื่องนี้มาเล่าซึ่งเว็บไซต์เว็บแรกที่น่าจะเล่าเรื่องนี้นะครับ ผู้บรรยายก็ต้องใช้วิธีคาดเดาว่ามันน่าจะเป็นเว็บไซต์เดิมนั่นแหละครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยเขาลบเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติออกไปทั้งหมดแล้ว นั่นก็คือเว็บไซต์ spoke dark dot ที วี ซึ่งถ้าใครเป็นแฟนประจำของ spoke dark dot ที วี เวอร์ชันบนเว็บไซต์เนี่ยก็น่าจะพอจำได้บ้างนะว่าเรื่องนี้มันเคยนำเสนอไว้หรือเปล่า ซึ่งผู้บรรยายเองไม่แน่ใจตรงนี้นะครับ เพราะว่าผู้บรรยายสืบจากทาง Twitter ของทาง Spoke Dark นี่แหละครับ เขามีเรื่องนี้พิมพ์เอาไว้แล้วก็ระบุว่าช่วงเสนอบทความตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นช่วงปี สองพันสิบแปด หรือประมาณ สาม ปีที่แล้ว กลับมาที่เนื้อหาก่อนก็แล้วกันครับ ก็คือผู้บรรยายเนี่ยพยายามค้นหาต้นทางของเรื่องนี้ที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันมีหลายเว็บไซต์ของภาษาอังกฤษจำนวนมากลงเนื้อหาไว้แบบนี้ทั้งหมดเลย ทำให้ทางผู้บรรยายเองต้องกลับมาวางแผนค้นหากันใหม่ โดยเริ่มจากค้นหาว่านาวาเอกเรมี่แวนลีเอิร์ธเขาเคยทำงานในคองโกจริงหรือไม่ซึ่งข้อมูลที่ผู้บรรยายได้มาเบื้องต้นจากเว็บไซต์ The Exile Belgian Loyalist ระบุชัดนะครับว่านาวาเอกเรมี่คนนี้เนี่ยเขามีตัวตนจริง และก็เคยไปทำงานที่คองโกจริงๆด้วยนะครับ แต่เรื่องที่เขาไปพบกับงูยักษ์ในคองโกเนี่ยกลับไม่มีอะไรบันทึกเอาไว้ในเว็บไซต์นี้เลย ทำให้ผู้บรรยายก็ต้องไปค้นหากันต่อนะครับว่าเรื่องของผู้พันที่ไปพบงูยักษ์เนี่ยที่มาของมันมาจากไหน เขาจะอ้างอิงเรื่องนี้ไว้ยังไงกันบ้าง พบว่าในหลายๆเว็บไซต์ไม่ได้บอกที่มา มันก็ยังโชคดีที่ว่ามีบางเว็บไซต์ที่เขาก็ระบุที่มาเหมือนกัน ซึ่งเว็บไซต์ที่ระบุที่มาก็จะระบุไว้คล้ายๆกัน เรียกว่าตรงกันดีกว่าครับ นั่นก็คือเรื่องนี้ได้มาจากรายการโทรทัศน์ชื่อรายการ Arthur C. Clarke's Mysterious World episode ที่ สิบเอ็ด นะครับ ชื่อตอน Dragons Dinosaurs and Giant Snakes episode นี้ออกฉายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งก็ถือว่านานมากเลยครับ ถ้าบวกลบคูณหารเนี่ยก็น่าจะนานกว่า สามสิบ ปีนะครับแต่ไม่น่าเชื่อครับก็คือผู้บรรยายหาคลิปนี้เจอจากเว็บไซต์ YouTube ซึ่งก็ได้เห็นใบหน้าที่เรียกว่าอัปเดตมากที่สุดของผู้พันเรมี่คนนี้นะครับ รูปนี้นะก็คือผู้พันเรมี่เขาสวมเครื่องแบบนายทหาร ออกมายืนยันในรายการนี้เลยครับ แต่ก็มีบางอย่างที่ไม่ตรงกัน มันมีบางส่วนที่ถูกเล่าเพิ่มขึ้นมาด้วย ในรายการทีวีเนี่ยผู้การเรมี่เขาเล่าว่าช่วงนั้นน่ะทีมของเขากำลังเดินทางกลับจากภารกิจโดยเฮลิคอปเตอร์ ผู้การเนี่ยเขาได้สั่งให้นักบินเนี่ยหันเครื่องกลับมาที่เจ้างูตัวนั้นหลายรอบ เพื่อให้พลถ่ายรูปได้ถ่ายรูปของมันจนมั่นใจว่าได้ภาพของมันมาแล้วแน่ๆ ทางผู้พันไม่ได้บอกนะครับว่าเฮลิคอปเตอร์อยู่สูงจากพื้นดินกี่เมตร มันไม่เหมือนกับเรื่องเล่าบนเว็บไซต์ที่บอกว่าอยู่ในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ผู้การยังเล่าต่ออีกว่างูตัวเนี้ยมีความยาวเกือบ ห้าสิบ ฟุต ก็คือความยาวเกือบ สิบห้า เมตร ลำตัวเป็นสีน้ำตาลเข้มอมเขียว หน้าท้องสีขาวหัวของงูมีความยาว สาม ฟุต ก็ประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตร กว้าง สอง ฟุต หรือ หกสิบ เซนติเมตร ประมาณเลยครึ่งเมตรมานิดหนึ่ง มีขากรรไกรเป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งอันนี้ใกล้เคียงกับทางบทความที่เป็นภาษาไทย แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมอีกจุด ก็คือทางผู้การเรมี่เนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะเครื่องได้บินลงมาตรวจสอบมัน เจ้างูตัวนั้นก็กระโดดลอยขึ้นมาประมาณ สิบ ฟุต หรือประมาณ สาม เมตรกว่าๆ ทำให้ผู้การเขาคาดเดาได้ว่าเจ้างูตัวเนี้ยมันน่าจะกำลังพยายามโจมตีเฮลิคอปเตอร์ เมื่ออยู่ในระยะหวังผลของมันแน่ๆ หมายความว่าอันดับแรกนะครับ ผู้การเรมี่เนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนถ่ายภาพนี้แน่นอนครับ คือในเรื่องเขาบอกว่าเขาสั่งให้เครื่องวนกลับมาหลายรอบ แล้วก็ให้ตากล้องเป็นคนถ่ายใช่ไหมครับ มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าทั้งทีมเนี่ยเห็นงูตัวนี้จริงๆ แล้วมันก็น่าจะเป็นงูตัวใหญ่มากๆ เพียงแต่ขนาดของงูที่ผู้การเขาบอกเล่าเนี่ยมันจะมีความถูกต้องมากมายแค่ไหนนะ ไม่มีใครมาช่วยยืนยันในรายการเลย ถ้าใครได้ดูในรายการสารคดีเนี่ยจะเห็นว่าผู้การแกเล่าเรื่องนี้คนเดียวเลย เป็นไปได้ว่าทางผู้การอาจจะจำชื่อทีมที่ไปบนเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นไม่ได้ โดยเฉพาะชื่อของตากล้องที่ถ่ายภาพด้วย ซึ่งก็ต้องเข้าใจทางผู้การด้วยนะครับว่าเขาน่าจะมีลูกน้องจำนวนมาก ไม่ใช่ทีมอะไรเล็กๆนะครับ เขาเป็นผู้การกองทัพในคองโกเป็นทหาร หมายความว่าต้องมีลูกน้องจำนวนอย่างน้อยเป็นร้อยเป็นพัน หรือว่าจำได้ แต่พอมาถึงตอนเนี้ยที่ออกในรายการเนี่ยเขาอาจจะจำไม่ได้แล้วก็เป็นได้นะครับ ทางรายการเขาก็เลยไม่ได้ไปสัมภาษณ์ตากล้องที่เป็นคนถ่ายนั้นเลย ก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้แต่ส่วนที่ผู้บรรยายรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจก็คือรายละเอียดของภาพถ่ายภาพนี้ต่างหากนะครับ ถ้าเทียบกับภาพที่ถูกลงเอาไว้ในเว็บไซต์ของไทยมันจะคนละเรื่องเลยนะ ถ้าดูจากภาพที่เห็นเนี่ย มันถ่ายไว้ค่อนข้างไกลและสูงหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเนื่องจากมันมองฉากหลังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ตัวงูเนี่ยมันมันชัดผู้บรรยายพยายามใช้เวลาในการศึกษาภาพนี้นะครับมองไม่ออกเลยว่าตรงไหนมันเป็นต้นไม้ตรงไหนมันเป็นพื้นดินมันเหมือนมีบางส่วนที่มีรอยขีดข่วนทำให้ดูเหมือนเป็นกิ่งไม้แต่ถ้ามองดีๆมันก็ฟันธงไม่ได้ว่าตรงนั้นมันเป็นป่าหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแค่ต้นหญ้าหรือจะเป็นแค่กิ่งไม้คือมันมองอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับแต่ที่มันมองรู้เรื่องอย่างเดียวก็คือเนี่ยตัวงูซึ่งถ้าจะเอาเรื่องของเทคนิคการถ่ายภาพมาวิเคราะห์กันว่าทำไมเขาถึงได้ภาพงูมันชัดแล้วทำไมฉากหลังมันมัวมัวมันก็พอจะเดาได้แบบนี้นะครับก็คือช่วงเวลาที่เขาถ่ายภาพงูตัวนี้เนี่ยมันอาจจะกำลังกระโดดอยู่ในอากาศหรือเปล่าแล้วตากล้องก็น่าจะมีฝีมือค่อนข้างยอดเยี่ยมเขาน่าจะหมุนเลนส์ให้โฟกัสกับตัวงูทำให้ฉากหลังนั้นเบลอก็เลยทำให้ได้ภาพแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันพอไปดูในกลุ่มมิติที่หกนะครับก็มีสมาชิกบางท่านเองก็ให้ข้อสังเกตประมาณนี้เหมือนกันก็คือมันดูไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะมันเหมือนงูมันเลื้อยอยู่บนพื้นดินก็คือมันมองไม่รู้เรื่องนั่นแหละซึ่งถ้าไม่ได้เอาเรื่องเลนส์มาอธิบายก็ต้องมาดูที่ระยะความสูงของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้แทนนะครับในบทความระบุความสูงของเฮลิคอปเตอร์ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแต่ว่าตัวต้นฉบับที่เป็นรายการสารคดีทางผู้การไม่ได้พูดถึงความสูงตรงนั้นเขาบอกแค่ว่าเขาได้สั่งให้เฮลิคอปเตอร์มันบินต่ำลงไประดับหนึ่งซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าประมาณเท่าไหร่แล้วก็เห็นได้ชัดว่างูตัวนี้มันพยายามกระโดดลอยตัวขึ้นมาด้วยความสูงประมาณสิบฟุตสิบฟุตนี่ก็ประมาณสามเมตรไอ้ตรงนี้มันทำให้ต้องใช้การวิเคราะห์อย่างเดียวเลยว่าตอนนั้นเนี่ยเฮลิคอปเตอร์มันควรจะบินอยู่สูงเท่าไหร่ถ้ามันบินอยู่สูงที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจริงๆเนี่ยผู้การคนนี้เขาจะสามารถเดาระยะความสูงที่งูกระโดดได้จริงๆเหรอแสดงว่าเฮลิคอปเตอร์ตอนนั้นเนี่ยมันน่าจะบินต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าสี่เมตรห้าเมตรหรือยี่สิบเมตรแต่ไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแน่นอนซึ่งในระยะต่างๆเหล่านี้ถ้าจะทำให้ตากล้องคนนี้เขาถ่ายภาพของตัวงูให้มันติดเนี่ยงูที่ติดอยู่ในภาพมันควรจะมีขนาดใหญ่เท่าไหร่มันควรจะเห็นงูในภาพตัวใหญ่กว่านี้หรือเปล่ามันค่อนข้างต้องใช้ความคิดนะครับว่าความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยกับงูความยาวสิบห้าเมตรมันจะเหลือตัวเท่านี้หรือเปล่าหรือว่ามันจะตัวเล็กกว่านี้แสดงว่าเรื่องความสูงของเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันเอามาเป็นข้อชี้วัดไม่ได้เลยไม่ได้พยายามชี้นำว่าภาพนี้เป็นภาพปลอมเลยนะคือมันต้องกลับมาดูที่ผู้การเรมี่นะครับว่าลองตากล้องเขาถ่ายงูออกมาได้ตัวแค่นี้ทั้งที่ระยะความสูงของเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันอาจจะไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็ได้เนี่ยทำไมถึงถ่ายได้แค่นี้เป็นไปได้สูงว่าทางผู้การเรมี่เองเขาน่าจะสับสน สิ่งที่เล่าอยู่หลายๆอย่างเหมือนกันซึ่งเราก็ควรจะแยกออกเป็นประเด็นว่าถ้าความสูงเฮลิคอปเตอร์มันถูกก็ต้องสับสนเรื่องของขนาดของงูยักษ์ตัวนี้และด้วยความที่ผู้การเองเขาไร้พยานบุคคลสนับสนุนแบบสิ้นเชิงนี่แหละครับที่ทำให้หลายฝ่ายที่ถูกถามเรื่องภาพถ่ายภาพนี้เหมือนกับที่ผู้บรรยายถูกถามเนี่ยให้ข้อสรุปว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นภาพจริงหรือเปล่าเขาไม่รู้ว่างูตัวนี้มันยาวเท่าไหร่มันมองจากรูปมันไม่มีจุดอะไรอ้างอิงเลยคือถ้ามันเห็นต้นไม้ชัดๆสักต้นก็คงไม่ต้องเสียเวลามานั่งคิดกันมากมายขนาดนี้นะครับเอางี้ก็แล้วกันครับเดี๋ยวผู้บรรยายเนี่ยต้องขอแรงท่านผู้ชมที่มาชมไลฟ์เอามาช่วยกันวิเคราะห์กันดีกว่าครับว่าภาพเนี้ยมันยังไงมันเป็นภาพจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันที่แชทกันนิดหนึ่งครับคุณรุ่งเช้าที่โคตรสดใสขาประจำนะครับสวัสดีนะครับบอกว่าทำไมภาพงูยักษ์มันดูปลอมยังไงก็ไม่รู้ นั่นสิครับเป็นไปได้หรือเปล่าว่าภาพเนี่ยจริงๆตากล้องเขาถ่ายไม่ได้เขาอาจจะถ่ายได้แต่พื้นแต่ถ่ายงูไม่ได้หรือเปล่าแล้วเอางูอ่ะมาปะใส่ทีหลังแล้วก็เอาไปส่งผู้การเลมี่แล้วบอกว่าถ่ายได้แบบนี้หรือเปล่ามันก็ไม่รู้นะครับคุณตุลพักบอกว่าหรืออาจจะเป็นมุมกล้องมันเป็นไปได้หมดเลยเจมส์จิรศักดิ์ใช่ไหม บอกว่ามันต้องวิเคราะห์แยกแยะกันหน่อยเพราะมันคาดเดาอะไรไม่ได้เลยใช่ครับคือมันไม่มีพยานอ่ะคุณทีนัทชาลีบราวน์บอกว่าถ้ามีต้นไม้หรืออะไรที่เทียบขนาดได้ก็น่าจะกะขนาดได้ใช่ครับด้านบนน่ะมันเหมือนกับจะเป็นกิ่งไม้ก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันมีแนวเส้นบางแนวเนี่ยมันขีดยาวเกินกว่าที่จะบอกได้ว่ามันเป็นกิ่งไม้อ่ะก็เลยมองไม่ออกตรงจุดอื่นที่มองว่าเป็นโขดหินที่นี่ไม่น่าจะมีโขดหินคือผู้บรรยายเนี่ยไปดูในแผนที่ Google Earth แล้วเนี่ยในเขตคาทังกาหรือคานังกาเนี่ยมันเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยแล้วก็มีส่วนที่เป็นเส้นทางอยู่นิดเดียวพอมาดูในรูปถ่ายเนี่ยมันก็บอกไม่ได้ว่ามันอยู่ในระยะอะไรเลยดูในแผนที่ที่เป็นปัจจุบันก็ยังดูไม่ออกพอมาเทียบกันก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนมันไม่มีพิกัดแน่นอนด้วยค่อนข้างจะลี้ลับเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลซึ่งในกลุ่มเองผู้บรรยายก็บอกว่ามันไม่รู้เพราะว่ามันมีที่มาที่ไปค่อนข้างเยอะก็อย่างที่เล่านี่แหละครับคุณ เอ บี บอกว่าน่าจะถ่ายได้จริงแต่มันคงเป็นแค่งูตัวใหญ่กว่าปกติก็น่าจะเป็นไปได้นะครับงูแบบงูจงอางในบ้านเราเนี่ยมันก็มีตัวใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นก็ประมาณ เจ็ดแปด เมตรแล้วนะนั่นก็งูใหญ่แล้วนะอันนี้มันก็อาจจะประมาณนั้นหรือเปล่าแล้วผู้การเขาตกใจ ก็เลยบวก <laughs> ความยาวเพิ่มขึ้นไปสองเท่าหรือเปล่าคุณงั้นเหรองั้นหรอกเหรอบอกว่ามองแล้วบอกตรงๆเหมือนมันโล่งเตียนๆไม่มีอะไรเลยพุ่มไม้ก็ไม่เห็นหินก็ไม่มี พื้นโล่งๆเตียนๆมีแต่ภาพงู ดำเงาเชียวนั่นน่ะสิงูมันชัดกว่าพื้นอีกเรื่องเทคนิคการตัดต่อภาพถ่ายเนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์เขาก็ตัดต่อกันมาตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษรุ่นปู่ย่าตายายเขาทำกันได้ภาพนี้มันก็อาจจะเป็นภาพปลอมก็ได้แต่ก็อาจจะเป็นภาพจริงก็ได้เหมือนกันจะให้ผู้บรรยายสรุปก็คงสรุปไม่ได้จริงๆนะครับคุณนิวบอกว่างูมันดูลอยๆคุณผมจะขี่ยานอวกาศบอกว่าน่าจะเป็นงูหลามมั้งใช่งูหลามก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะผู้การไม่เคยเจองูใหญ่ๆคองโกเนี่ยน่าจะมีงูยักษ์จริงๆเนี่ยมันก็น่าจะมีงูยักษ์นะครับเพียงแต่ว่าคำว่าคองโกอ่ะชื่อมันออกจะการันตีว่าต้องเป็นความเถื่อนใช่ไหมแต่เอาเข้าจริงๆมันก็ไม่ได้ดิบเถื่อนขนาดนั้นนะ คือปัจจุบันนี้มันก็มีบ้านเรือนเต็มไปหมด มันก็ต้องมีคนเจองูตัวนี้บ้างสิหรือว่าเห็นงูยักษ์แบบนี้บ้างสิก็คือในปัจจุบันพื้นที่ในคาทังกาเนี่ยมีหมู่บ้านเป็นเมืองเลยมีตึกมีถนนหนทางเต็มไปหมดแล้วทำไมพวกเขาถึงไม่เจองูที่มีขนาดใหญ่ระดับเกินสิบเมตรอ่ะคุณ Lightning Dom อ่ะบอกว่า เคยอ่านจากที่ไหนไม่แน่ใจแต่เห็นว่าภาพนี้เป็นภาพปลอมแต่เชื่อไหมครับในกลุ่มมิติที่หกเองก็มีสมาชิกบางท่านบอกว่า มองแล้วเซนส์ของเขาเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นภาพจริง ก็ต้องมองทั้งสองฝั่งนะครับคุณอัศดาวุฒิบอกว่าสังเกตฉากหลังเนี่ยตัวงูจะขาวเหมือนงูมันลอยน่าจะปลอมก็ต้องรับฟังนะครับคุณธนัทบอกว่าผมดูรูปไม่รู้เรื่องเลยครับว่ามันเป็นอะไรเห็นแต่ตัวงูที่ชัดอย่างเดียว นี่เป็นข้อสังเกตนะครับ คุณวายโอบอกว่าถ้าความสูงเครื่องบินที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรมันจะมองเห็นงูขนาดห้าสิบฟุตหรือสิบห้าเมตรได้ชัดเจนขนาดนี้เลยหรือเปล่าแล้วเรื่องการซูมกล้องอีกด้วยนะใช่คือเราไม่รู้เลยว่ากล้องที่คนตากล้องเขาเป็นคนถ่ายมันเป็นกล้องแบบไหนรู้แค่ว่ามันไม่ใช่กล้องดิจิตอลแบบสมัยนี้แน่นอนนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้กล้องแบบฟิล์มถ่ายปุ๊บก็จะไม่รู้ว่าถ่ายได้หรือถ่ายเสียเลยนะกว่าจะมารู้ว่าภาพได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ต้องไปล้างรูปในห้องแลบแล้วถึงจะรู้คุณณัชยาบอกว่าตัวงูมันเงามากเลยเหมือนอยู่ในสถานที่อื่นแล้วเอามาตัดต่อคุณมิสเตอร์โจสตาร์บอกว่าผมว่าเขาน่าจะจัดฉากซะมากกว่าต้องใช้วิจารณญาณของเราเองเลยนะว่ามองรูปนี้แล้วของจริงหรือเปล่าคุณณภัทรบอกว่าน่าจะเป็นภาพปลอม คือยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันควรจะต้องมีคนเห็นงูอะไรแบบนี้บ้างหรือเปล่ามันจะซ่อนตัวเก่งขนาดนั้นเลยเหรอครับ คุณอรรถพลบอกว่าจุดโฟกัสรอบๆงูมันก็ไม่ชัดเหมือนกับตัวงูเลยเนาะเออเหมือนตัดต่อ ส่วนใหญ่ก็จะมองคล้ายๆกันนะครับซึ่งผู้บรรยายเองก็จริงๆก็เห็นตามนั้นก็คือ มันเหมือนเป็นภาพตัดต่อ แต่เมืองนอกเขาบอกว่ามันสรุปไม่ได้ก็จริงๆมันก็สรุปไม่ได้จริงๆมันได้แค่วิเคราะห์แบบนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของงูยักษ์ไททันโอโบอาหรือ เรื่องของงูในคองโกของผู้การเลมี่คนนี้เนี่ยก็ต้องจบไว้ที่ว่าผู้การเนี่ยเขาน่าจะเจองูใหญ่แน่นอนนะครับแต่เป็นงูใหญ่ขนาดยักษ์หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจอีกประเด็นก็คือภาพถ่ายเนี่ยถูกถ่ายที่ความสูงเท่าไหร่สัดส่วนของงูมันถูกต้องหรือไม่ซึ่งเรื่องภาพถ่ายนี้ สรุปไม่ได้เลยคงต้องทิ้งเอาไว้แบบนี้